สวัสดีครับผม Turbo นะครับรีวิว Xpander Cross นะครับสีเทาดำตัวใหม่นะครับตัวนี้ คิ้วตัว C โครเมียมนะครับชุดไฟหน้า LED นะครับอันนี้คือไฟติดเองนะครับไฟหน้าออโต้นะครับ โลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงครับ ล้อขอบ 17 นะครับมีซุ้มล้อสีดำกับประตูข้างสีดำตัดเงินนะครับหรือสีเงินตัดดำก็ได้ ติดกันสาดด้วยครับคันนี้ ด้านท้ายนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรก T-shape นะครับติดเซ็นเซอร์ถอย2จุด ราวหลังคานะครับเป็นสีดำนะครับ ก็ซื้อแหลกมาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ติดแหลกเพิ่มเติมได้เลยใส่ของ อันนี้สีเทาดำนะครับอยู่ในที่มืด ก็จะเป็นสีแบบนี้ ออกเฉดสีนี้เลย ด้านหน้าหล่อๆครับไปดูด้านในเลยนะครับ แผงประตูนะครับสีน้ำเงินนะครับหุ้มหนังเดินด้ายสีขาว เบาะนั่งนะครับ2สีนะครับสีน้ำเงินสีเทานะครับแล้วก็เดินด้ายสีขาว ที่เปิดถังน้ำมัน เปิดกระโปรงหน้ารถครับตรงนี้ ก็เกะครับใส่เงินใส่ทองได้นะครับ สตาร์ทรถ ปรับกระจก stop start ลื่นไถลครับ เรือนไมล์นะครับแบบใหม่ LED 8 นิ้วนะครับยกของ Pajero มาใส่แบบนี้ พวงมาลัยตรงนี้ก็ลดเสียงนะครับเพิ่มเสียง ล็อกความเร็ว Cruise Cancel ปุ่มเซตครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับหน้าจอ ไฟฉุกเฉินครับตรงนี้ แอร์ก็กรองอากาศ PM 2.5 นะครับ เสียบชาร์จโทรศัพท์ครับตรงนี้ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย จอดรถซ้อนคันครับเสียบตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮ แผงคอนโซลนะครับ หนังนะครับสีน้ำเงิน ตัดด้วย Kevlar ครับตรงนี้ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับแบบนี้ เซ็นเซอร์ครับ ด้านหน้าตัดกระจกนะครับ กล้องครับติดเพิ่มเติม ไปดูแถว2นะครับ แผงประตูครับหุ้มหนังเหมือนเดิมนะครับสีน้ำเงินหุ้มหนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ2ตำแหน่งนะครับตรงนี้ ภายในห้องโดยสารนะครับ แบบนี้ แอร์นะครับผู้โดยสารแถว2แถว3เย็นสบายแน่นอนนะครับ นี่บรรทุกของนะครับสบาย ที่เก็บเครื่องมือแม่แรงครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดมาจะเป็นชุดป่ายางฉุกเฉินนะครับใช้งานง่ายมากครับอันนี้ ใส่รองเท้าใส่ของได้ครับช่องว่าง ที่วางแก้วนะครับผู้โดยสารแถว3นะครับตรงนี้ แถว3ก็จะมีที่วางแก้วซ้ายขวานะครับตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ครับ ISOFIX นะครับจุดที่1นะครับ ที่วางแก้ว2ตำแหน่ง ISOFIX จุดที่2ครับใส่ตรงนี้ นี่ครับมุมมองห้องโดยสารนะครับกว้างขวางครับนั่งสบายตลอดการเดินทาง กล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้ครับตำแหน่ง รถสีเทาดำนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับหรือไม่ก็ search Facebook ทักหาผมได้เลยนะครับสวัสดีครับ